สวัสดีครับผมหมูไพศาลนะครับ วันนี้ก็จะทำการนะครับติดตั้งจอ Android นะครับตรงรุ่นรถ mitsubishi attrage นะครับตัวใหม่ป้ายแดงเลยนะปี 2024 นะครับคุณลูกค้าเพิ่งออกรถมานะครับแล้วก็จะเปลี่ยนเป็นจอ Android นะครับแต่ก่อนที่เราจะทำการเปลี่ยนนะครับ ก็ต้องมาเช็คระบบเดิมรถก่อนนะเดี๋ยวเช็คดูก่อนนะครับ สตาร์ทเครื่องแล้วนะก็เช็คระบบรถรถป้ายแดงนะครับ ดูซิว่าใช้อะไรได้บ้าง ระบบเดิมรถนะครับก็มี FM AM Bluetooth นะ นี่หน้าแรกใช่ไหมเนี่ย นี่เขายังไม่เคยเสียบต่อ USB เลย นี่ก็มีหน้าแรกของเขา นะครับแล้วก็ลองกล้องถอยนะระบบคงไม่มีอะไรมากนะครับ กล้องถอยนะครับนี่มุมเดิมเส้นไม่เลี้ยวตามพวงมาลัยนะเป็นกล้องถอยที่ ดูภาพด้านหลังเฉยๆนะครับ นี่เราก็เช็คระบบเดิมรถนะครับรถป้ายแดงอยู่ก็คงไม่มีอะไรที่จะต้องเช็คมากมายนะครับ ฟังก์ชัน control มีนะครับเพิ่มลดเสียงเปลี่ยนเพลง รับสายวางสายสั่งงานด้วยเสียงมีนะครับติดตามชมนะครับว่าคุณลูกค้านะครับเลือกเป็นจอนะครับแบรนด์ไหนนะครับที่จะเอามาติดตั้ง กับ รถรุ่นนี้นะครับคุณลูกค้านะครับเลือกจอนะครับเป็นของแบรนด์ Alpha Acoustic นะครับ RAM 4 ROM 64 CPU 8 Core นะครับรุ่น TQ9 นะครับตัวนี้นะครับเป็นจอรุ่นใหม่ล่าสุดของค่าย Alpha นะครับตัวจอนะครับเป็นจอ 9 นิ้วนะตัวนี้ไร้ปุ่มกดด้านข้างนะครับเป็นจอแก้วใสกระจก 2 ชั้นด้วยนะครับตัว sink ทำมาดีนะครับสีดำนะครับมีปลั๊ก16 pin ฟิวส์10 แอมป์นะครับจุดต่อต่างๆก็ทำมาดีนะมีต่อเสาอากาศ FM ปลั๊กต่อสัญญาณต่างๆนะครับมีเสา 4G เสา GPS นะครบนะครับ นี่คืองานของจอนะครับ ส่วนปลั๊กที่ให้มานะชุดปลั๊กที่ให้มาในกล่องนะครับ ก็จะมีปลั๊ก free size สายต่อ USB 2 พอร์ตนะครับมีปลั๊กต่อกล้องหลังเดิมนะมีปลั๊กต่อสัญญาณภาพและเสียงนะครับ มีไมค์บลูทูธ มีเสา GPS เสา 4G นะครับมาให้เรียบร้อยนะครับติดตั้งพร้อมกับหน้ากากตรงรุ่นนะครับที่เราจะทำการถอดหน้ากากเดิมออกมานะครับเปลี่ยนหน้ากากใหม่นะครับย้ายช่องลมแอร์มาใส่หน้ากากใหม่ย้ายไฟฉุกเฉินมาใส่หน้ากากใหม่นะครับก็จะเป็นหน้ากากตรงรุ่นแบบนี้สีดำเงานะเหมือนของเดิมด้วยนะครับติดตั้งพร้อมชุดปลั๊กตรงรุ่นนะครับที่เราจะทำการเสียบต่อปลั๊กเข้าไปโดยที่ไม่ต้องไปตัดต่อสายไฟเดิมรถนะครับก็จะมีปลั๊กตรงรุ่นมาให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวมาติดตามชมนะครับการถอดรื้อแล้วก็การเก็บงานสายต่างๆนะครับว่าเป็นยังไงบ้างมาถึงขั้นตอนนะครับที่เราจะทำการถอดรื้อหน้ากากแล้วก็วิทยุเดิมรถนะครับเริ่มต้นแล้วก็ใช้เครื่องมือนะครับที่เป็นเกียงนะครับหรือว่าอุปกรณ์ที่บางและเป็นพลาสติกนะครับแล้วก็สามารถจะแกะออกมาได้เลยนะนี่ ก็จะสามารถที่จะ แหย่เข้ามานะครับ ติดนะครับ มือจับนิดนึง ก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ อาจจะมีปลั๊กนะครับด้านล่าง กิ๊บ ของหน้ากากนะครับ ก็จะมีกิ๊บพลาสติกนะครับ อยู่ที่หน้ากากเนี่ย6ตัวนะ1 2 3 4 5 6นะครับ แล้วก็จะย้ายอุปกรณ์ช่องลมแอร์ต่างๆนะครับ แล้วก็ไฟฉุกเฉินเนี่ยย้ายมาใส่หน้ากากใหม่นะครับ ส่วนตัวจอเดิมนะครับ แล้วก็ใช้ผ้าคลุมนิดนึง ใช้ผ้าคลุมแผงแอร์เพื่อป้องกันตัววิทยุนะครับที่จะมาโดนหน้าปัดแอร์ได้นะครับ แล้วก็ใช้ไขควงนะครับถอดน็อตเกลียวปล่อย มีน็อตเกลียวปล่อยอยู่ทั้งหมด4ตัวนะครับ ด้านล่าง2ด้านบน2ถอดน็อตออกมาแล้วนะครับ เราก็สามารถจะถอดเครื่องมาได้นะครับ นี่คือตัวเครื่องเดิมนะครับ ปลั๊กเสาอากาศ ปลั๊กกล้อง นี่นะครับ อันนี้คือ วิทยุแล้วก็จอเดิมนะครับของเดิมรถนะครับรถมิราจหรือแอททราจนะครับปี 2024 25 เลยนะครับตัวนี้ นี่ก็ งานปลั๊กด้านหลังนะครับก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาติดตามชมนะครับว่าการวายสายนะครับการจัดวางระบบสายเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับการเก็บงานสายที่เราพร้อมที่จะเสียบต่อกับจอนะครับอันนี้ก็จะเป็นปลั๊กสายไฟนะปลั๊กสายไฟตรงรุ่นนะครับเราจะเสียบต่อแล้วใช้เทปผ้านะครับพันจุดต่อให้เรียบร้อยนะครับอันนี้ที่มีสายพ่วงขึ้นมา2เส้นนะครับก็จะเป็นสายที่ต่อกล้องบันทึกนะครับของรถนะครับซึ่งเราก็ต่อเข้าปลั๊กตรงรุ่นไปด้วยนะครับส่วนปลั๊กกล้องนะครับก็จะมีปลั๊กแปลงนะมีอะแดปเตอร์แปลงไฟนะครับเก็บงานสายอย่างดีนะเสียบต่อแล้วก็ใช้เทปผ้าพันเรียบร้อยนะครับนี่คือชุดสายไฟต่างๆนะครับเราก็เก็บงานเรียบร้อยอันนี้เสาต่อสาย 4G กับ GPS นะครับก็เก็บงานเรียบร้อยนะครับความยาวพอที่จะเสียบต่อ พอดีนะครับส่วนชุดสายสัญญาณภาพและเสียงนะครับตัวนี้ก็จะเป็นจุดต่อกล้องที่จะเสียบต่อจากปลั๊กแปลงนะครับเข้ากับชุดของจอนะก็ใช้ท่อหดเพื่อยึดจุดต่อให้แน่นหนานะครับการหลุด แล้วก็หัวแจ็คต่างๆที่เป็นโลหะนะครับปลายหัวที่ไม่ได้ใช้นะครับก็จะใช้ท่อหดปลายสายไว้เรียบร้อยแบบนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นสายต่อ USB เดิมนะครับก็เสียบต่อเสร็จก็ใช้เทปผ้าพันสายไม้นะเก็บงานเรียบร้อยนะครับพร้อมที่จะเสียบต่อเดี๋ยวติดตามชมนะครับว่าหลังจากที่เราเสียบต่อเรียบร้อยประกอบเสร็จนะครับการใช้งานเป็นยังไงบ้างนะครับติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับจอ Android นะครับแบรนด์ Alpha Acoustic รุ่น TQ9 นะครับแรม4 ROM 64 CPU 8 core นะครับติดตั้งตรงรุ่นสวยงามนะครับตัวนี้เป็นจอสเปค 2K ด้วยนะครับติดตั้งพร้อมหน้ากากชิ้นใหม่นะครับสีดำเงาสวยงามมากนะครับเหมือนได้รถใหม่ด้วยนะมันก็รถใหม่อยู่แล้วนะครับรถป้ายแดงนะครับช่องลมแอร์นะครับย้ายมาใส่หน้ากากใหม่ได้อย่างลงตัวนะครับไฟฉุกเฉินย้ายมานะครับใส่หน้ากากใหม่ได้อย่างลงตัวนะครับมุมองศาในการรับชมพอดีนะครับฟังก์ชัน control ที่พวงมาลัยใช้งานครบนะครับเช่นเพิ่มลดเสียงเปลี่ยนเพลงโหมดรับสายวางสายนะครับตัวนี้ใช้งานครบเลยนะครับกล้องมองหลังเดิมนะครับ ใช้งานได้นะครับตัวนี้มีเส้นบอกระยะเหมือนเดิมนะ การใช้งานเบื้องต้นนะครับเราก็สามารถจะใช้งานนะครับระบบ FM นะ FM เนี่ยใช้ได้นะครับก็แตะเข้ามาที่ฟังก์ชัน FM ตัวนี้นะครับก็สามารถที่จะ ค้นหาคลื่นต่างๆได้นะครับแล้วก็สามารถจะใช้งานครับเล่นเพลงนะครับจากUSB นะหรือแฟลชไดรฟ์นะครับเราก็สามารถจะเสียบต่อที่ช่องเดิม1พอร์ตนะครับเอาไว้ในที่เก็บของ1พอร์ตนะครับสามารถโหลดเป็นไฟล์เพลงนะครับหรือว่าไฟล์วิดีโอต่างๆได้นะครับหากโหลดเป็นเพลงมาก็แตะมาที่ เพลงนะตัวนี้ สามารถจะค้นหาไฟล์ media ที่เป็นไฟล์เพลงนะครับจากแหล่งที่จัดเก็บได้นะครับหรือโหลดเป็นวิดีโอมานะครับก็แตะเข้ามาที่วิดีโอนะตัวนี้ก็จะมีวิดีโอนะครับก็สามารถค้นหาไฟล์ media จากแหล่งที่จัดเก็บได้นะครับสามารถใช้งานเชื่อมต่อบลูทูธนะกับสมาร์ทโฟนนะครับที่จะคุยโทรศัพท์รับสายวางสายได้นะครับก็จะแตะเชื่อมต่อนะครับชื่อ Alpha Acoustic รหัส 04 ตัวนะก็สามารถเชื่อมต่อได้นะครับแล้วก็สามารถใช้งาน Apple CarPlay หรือ Android Auto นะครับได้นะครับก็แตะเข้ามาที่แอป Phone Link นะครับก็สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay หรือ Android Auto แบบไร้สายได้นะตัวนี้นะครับใช้งานง่ายนะแล้วก็สามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตและ hotspot นะครับนี่ก็เชื่อมต่อเน็ตเรียบร้อยนะครับสามารถที่จะใส่บัญชี Gmail นะเข้าไปอัปเดตแอปต่างๆนะครับให้เรียบร้อยทาง Play Store นะครับเช่น แอป YouTube ก็แตะเข้ามา ก็สามารถใช้งาน YouTube ได้นะครับสามารถค้นหา media ต่างๆนะครับทางช่อง YouTube ได้เลย ก็จะแตะเข้ามาใช้งานง่ายๆนะครับแล้วก็สามารถที่จะแตะเข้ามานะครับค้นหาแผนที่นะระบบนำทาง Google Map นะครับเดี๋ยวลองค้นหาดูนครนายกนะครับ นครนายก ระบบก็จะทำการค้นหาเส้นทางนะครับแล้วก็ประมวลผล
มุ่งหน้าทางตะวันออกเฉียงเหนือไปตามทิศคู่ขนานถนนพหลโยธิน
ได้อย่างรวดเร็วทันใจนะครับแล้วก็สามารถแบ่ง 2หน้าจอได้แตะ แบ่ง2หน้าจอ ใช้แอปนำทางฝั่งหนึ่ง YouTube ฝั่งหนึ่งได้ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ แต่เหลือแอปเดียวนะง่ายแบบนี้นะครับยังสามารถที่จะปรับแต่งเสียงนะครับด้วย Equalizer นะครับที่มีเยอะแยะมากมายเลยนะมีแนวร็อกป๊อปแจ๊สคลาสสิกนะครับแล้วก็สามารถที่จะเช็ค fader balance ได้ control subwoofer ได้นะครับตอนกลางคืน ปิดจอได้นะครับนี่ แต่เอากลับมาแบบนี้เลยนะครับก็ถือว่าครบนะครับจบในหนึ่งเดียวนะครับกับจอ Android นะครับที่ติดตั้งตรงรุ่นกับรถ Mitsubishi Mirage นะครับท่านที่ใช้รถรุ่นนี้อยู่นะครับอยากจะได้จอ Android คุณภาพดีแล้วก็ช่างติดตั้งที่มีความชำนาญการนะครับก็สามารถที่จะสอบถามเข้ามาได้ที่ร้านไพศาลเทคนิคหนองแคสระบุรีนะครับ